ไม่ได้ยินเสียง ต้องลงเวทีไหมอ๋อ นี่ไง อยู่ตรงคอมเมนต์ บ้านสักหน่อย เดี๋ยวจะย้ายตู้ออกตั้งกล้องข้างล่าง ตั้งกล้องข้างล่างเห็นพอดีเลย หนึ่งดวงตาเข้ามา <laughs> ถ้ามีเพื่อนเข้ามาก็จะเข้ามาหาแบบนี้ นะสวัสดีจ้า หนึ่งดวงตาเข้า มาแล้วนะคะ ทักทายถามข่าวคราวกันจะได้รู้ว่าเป็นใครเนาะที่เข้ามาหาเรา ได้ยินเสียง หูฟังอยู่ก็จะได้ยินเสียงอยู่นะคะ งั้นก็เพื่อนๆที่ นะผ่านไปผ่านมาก็มาแวะนะทำงานบ้านไปด้วยค่ะ อันไหนที่พอเอาทิ้งก็จะเอาทิ้งค่ะ นะเก็บวันนี้5 สอ จะ5 สอค่ะ จะ5 สอ ทำไมไมโครโฟนไม่ขึ้นไม่ขึ้นเลย ไมโครโฟนไม่ขึ้นไม่ดัง ไม่รู้จะไปพิมพ์ตรงไหนพิมพ์ตรงนี้ดีกว่า <laughs> เนาะพิมพ์ตรงนี้เพราะว่าเราหาที่พิมพ์ไม่ได้ แชร์ไปหาเพื่อนสุมาลีไว้ ค่ะก็ อันไหนที่พอเอาทิ้งก็จะเอาทิ้งค่ะ เก็บวันนี้5 สอ เป็น5 สอค่ะ เก็บ5 สอบ้างสักหน่อย เดี๋ยวจะย้ายตู้ออกตั้งกล้องข้างล่าง ตั้งกล้องข้างล่างเห็นพอดีเลย ทำไมไมโครโฟนไม่ขึ้นไม่ขึ้นเลย ไมโครโฟนไม่ขึ้นไม่ดัง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าวันนี้วันหยุดค่ะวันหยุดเรามาพบปะพูดคุยกัน ขอ บ้างสักหน่อย เดี๋ยวจะย้ายตู้ออก ตั้งกล้องข้างล่าง ตั้งกล้องข้างล่างเห็นพอดีเลยเอาอะไรมาแล้วก็มาวางไว้โต๊ะทีวีนะมาวางไว้โต๊ะทีวีก็เลยจะเก็บออกไปแล้วก็จะย้ายไปไว้ฝั่งโน้น ฉะนั้นเพื่อนๆได้ยินเสียงครูหวังไหมคะได้ยินไหมคะ ใส่หูฟังอยู่หรือว่าหูฟังเราหมดแบต นะหูฟังเราหมด ทำงานบ้านไปด้วยนะก็เลยจะ แป๊บหนึ่งเด้อปิดพอดีว่าถ่ายทอดสดโดยใช้ iPad